ส่งท้ายปีเก่า สวัสดีปีใหม่ลูกเพจอีเต้ยอีจันทุกคนนะครับ ปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยังไม่ต้องเริ่มต้นอะไรใหม่ก็ได้ครับ อยากบอกทุกคนว่า อย่าลืมหายใจอย่างมีสติกันนะครับ ถ้าเราเริ่มต้นด้วยการไม่มีสติ ท้ายปีเราก็จะมาบ่นแบบเดิมอีก เหมือนกันว่าเป้าหมายปีนี้ เป้าหมายปีที่แล้ว เป้าหมายปีก่อนหน้า ทำไมมันยังไม่สำเร็จสักที บางทีอยาก อยากลองให้ทุกคนอยู่กับตัวเอง มีสติในทุกขณะ เต้ยเชื่อว่าทุกก้าวที่เรามีสติ ในมุมมองของเต้ย คิดว่าแบบนี้น่าจะเป็นอนาคตที่ดีในระยะยาวได้ สวัสดีปีใหม่ ลูกเพจทุกคนด้วยสตินะครับ สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ
สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลูกเพจทุกคนนะครับ ขอบคุณมาก ๆ ที่เป็นกำลังใจให้ทั้งเต้ยทั้งเมย์แล้วก็ทีมงานทุกคนเพจอีเต้ยอีจันนะคะผมขอบคุณที่อยู่เป็นกำลังใจ ขอบคุณที่คอยให้กำลังใจ support กันมาตลอดนะครับ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุข มีแต่รอยยิ้มนะครับผมเออขอให้ทุกคนร่ำรวยเฮงๆ มีแต่ความสุข มีแต่รอยยิ้มนะครับผมเงินเท่านั้น not everything นะครับผมขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีของทุกคนนะครับ อะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไว้ปีปีเก่านะครับ สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ
สวัสดีปีใหม่ลูกเพจทุกคนนะคะ ขอให้ปีต่อไปนะคะ พบเจอแต่สิ่งดีๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ขอบคุณทุกคนที่อ่าเป็นกำลังใจให้แล้วก็ติดตามเพจอีเต้ยอีจันมาตลอดนะคะ ไม่ว่าการเปลี่ยนแปลงอะไรจะเข้ามานะคะ ก็ขอให้ลูกเพจอยู่กับพวกเราไปนานๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
สวัสดีปีใหม่ลูกเพจทุกท่านนะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามอีเต้ยอีจันมาโดยตลอดนะคะ ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนรวยรวยรวยเฮงเฮงไปไหนก็ขับขี่ปลอดภัย แล้วก็สุขภาพแข็งแรงตลอดปีตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ ขอให้ลูกเพจมีความสุขมากๆนะครับ
สวัสดีปีใหม่ลูกเพจอีเต้ยอีจันทุกคนนะครับ ใครที่เดินทางก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ แล้วปีหน้าเรากลับมาพบกับอีเต้ยอีจันที่อมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ ครับ